รีวิวมัทฉะบาร์ไล่ระดับที่มาแรงมากๆ ที่ญี่ปุ่นก็คือฮิตกินซื้อเป็นของฝากกันแบบจริงจัง ตอนนี้ไม่ต้องไปซื้อถึงญี่ปุ่นเลยกาลเกตเฉดมัทฉะจากร้านเดอะกาลเกตนั่นเองกล่องมาก็คือหอมมากจะไล่ระดับชาเขียวจากอ่อนไปเข้ม
นี่ เปิด เขาก็
นี่เขาใช้อุจิมัทฉะที่เป็นตำนานชาเขียวของญี่ปุ่นเลยนะ มาดูว่ามัทฉะช็อกโกแลตบาร์วันนี้เลเวลไหนจะถูกใจเราที่สุด ขอเริ่มจากฝั่งที่เข้มสุด Final Burn น้องก็คือเป็นรสโฮจิชะได้กลิ่นความคั่วความหอม ถัดมาเลเวลห้า Overdose อันนี้ก็ยังอยู่ในเลเวลความเข้มข้นมากๆอยู่
มากันต่อที่มัทฉะมูส
เข้มข้นระดับ สี่ แต่ว่ายังไม่สุด
เพราะว่าเราลองแบบเข้มที่สุดมาก่อนแล้วไง
ขอแบบไปกินรสที่อ่อนที่สุดดูบ้าง น้องคือ Baby Leaf อันนี้จะเป็นมัทฉะแบบสีอ่อนๆ น่ารักน่ากิน มีความแบบเบามากแล้วก็จะให้ความละมุนหวานนมนมๆไปต่อที่เลเวลที่ สอง First Morning หอมมัทฉะชัดขึ้นจากเลเวลหนึ่งแต่ก็ยังเป็นมัทฉะที่ค่อนข้างที่จะกินง่าย ตอนนี้รสชาติเริ่มแอบตีกันแล้ว มารสที่ สาม น้องคือเกียวโตคอลลิ่งตัวนี้จะกลางๆ ไม่เข้มไม่หวานเกินไป จากที่ชิมไปชอบแบบฝั่งโซนเข้มๆมากที่สุดโฮจิชาเลเวลหก Overdose เลเวลห้านี่คือแบบชอบมาก เข้มแบบสะใจดีแต่ไม่ได้ขมนะกำลังมาแรงมากๆ ลองไปชิมดูกันกาลเกตเฉดมัทฉะแนะนำว่าแช่เย็นก่อนกินอร่อยมาก